สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมนะครับ iMac มีกุศลนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีนะครับ แก้ปัญหา เปิดคลิปนะครับที่เพื่อนๆ แชร์มานะครับอ่าที่เพื่อนๆแชร์มาทาง Facebook นะครับ คลิปใน YouTube นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ คลิปลักษณะแบบนี้ครับผม อ่าคลิปลักษณะแบบ นี่ครับแบบนี้ครับผมเนี่ย เป็นคลิปแบบนี้นะครับที่มันเป็นคลิปจาก YouTube ที่เพื่อนแชร์มานะครับ อ่าแล้วเวลากดเข้าไปดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ กดเข้าไปดู เวลาเรากดเข้าไปดูมันจะขึ้นจอดำนะครับ อยากจะเปิดนะครับ มันจะมีเสียง
รักเธอเพราะรักเธอจึงยอม
มันจะมีเสียงนะครับ แต่มันจะขึ้นจอดำนะครับผม บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นนะครับผม วิธีแก้นะครับให้มองไปที่ มุมขวาบนนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับ ตรงจุดสามจุด มุมขวาด้านบนนะครับ ให้กดเข้าไปครับผม กดเข้าไป อ่ามันจะมี อ่าตัวนี้เด้งออกมานะครับ ให้เรามองหาคำว่าเปิดใน YouTube นะครับ กดเข้าไปครับผม เปิดใน YouTube มันก็จะเด้งเข้ามานะครับ
รักเธอ
อ่า
เพราะรัก
แค่นี้
จึงยอมเสียเธอ
อ่าแค่นี้ก็สามารถ เปิดได้แล้วนะครับ ดูได้แล้วนะครับ มีภาพออกมาปกตินะครับผมอ่า นี่คือวิธีแก้นะครับผมถ้าใครเป็นนะครับ ดูนะครับลิงก์จาก YouTube ที่เพื่อนแชร์มานะครับ หรือว่า YouTube นะครับที่มันอยู่ใน เฟซนะครับหรือว่าใครแชร์มาก็ได้นะครับ ที่มันเป็นลิงก์แบบ ที่ให้ดูตอนต้นๆนะครับ เวลาเปิดขึ้นมามันจะขึ้นจอดำนะครับ วิธีแก้ก็คืออ่าเมื่อกี้นะครับที่บอกไปนะครับ โอเคครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ หาวิธีแก้อยู่นะครับกำลังงงว่ามันเป็นอะไรปกติมันก็ดูได้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีแก้ตามนั้นเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยก็แล้วกันนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ